สวัสดีครับผมนายสายนาทีธรรมะนะครับก็เป็นผู้จัดการวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตมะม่วงนอกฤดูบ้านมาบเหียงนะครับหมู่ที่ 10 ตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัด ปราจีนบุรีนะครับก็ได้มีโอกาสมาเข้าร่วม โครงการ KBO ของจังหวัดปราจีนบุรีในปี 66 นี้นะครับ ก็จริงๆแล้ววิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตมะม่วงนอกฤดูเนี่ยเราเป็นกลุ่มผลิตมะม่วงนะครับมีพื้นที่การผลิต 1,600 ไร่นะครับสมาชิกทั้งหมด 31 ราย พอเรามีพื้นที่การผลิตเยอะเนี่ยนะครับมะม่วงก็จะมีการตัดแต่งกิ่งนะครับมีการปลูกไม้ริมรั้วต่างๆซึ่งก็จะมี เศษกิ่งไม้เนี่ยเหลือใช้เหลือจากการที่เราตัดแต่งกิ่งมาเป็นประจำทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเอาแนวคิดของ BCG โมเดลเพื่อให้เกิดความยั่งยืนเนี่ยเอาเศษกิ่งไม้เหล่านี้นะครับมาเผาถ่านนะครับ หลังจากที่เผาถ่านเนี่ยเราก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์นะครับเป็นถ่านที่เอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในครัวเรือนหรือว่าไปใช้ตามร้านปิ้งย่างทั่วไปนะครับมูลค่าก็จะเพิ่มมาในระดับหนึ่งแต่พอมาเข้าร่วมโครงการ KBO นะครับเราก็ได้รับการพัฒนาจากถ่านที่เป็นเชื้อเพลิงแบบนี้นะครับก็เปลี่ยนมาเป็นถ่านดูดกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับสามารถเอาไปใช้ใน รองเท้าตู้เสื้อผ้านะครับหรือว่าในรถยนต์ต่างๆสามารถดูดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้นะครับนั้นก็เป็นโครงการที่ดีเยี่ยมเลยนะครับจากกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามนะครับผลิตภัณฑ์ของชุมชนบ้านมาบเหียงจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตมะม่วงนอกฤดูบ้านมาบเหียงนะครับมีแฟนเพจ Facebook ครับชื่อว่ามะม่วงน้ำดอกไม้แมงโกแลนด์ปราจีนนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ 061 403 3428 นะครับเข้าไปติดตามที่ Facebook ก็ได้ครับจะมีข้อมูลอยู่ทั้งหมดเลยครับครับขอบคุณครับ